สวัสดีค่ะวรรณาจุลมูลค่ะ เป็นประธานกลุ่มอสม.บาติกผาแดงหาดทรายรีค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 107/5 ค่ะ หมู่ที่ 1 ของตำบลหาดทรายรีอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ ทางกลุ่มก็ได้ทำผ้าบาติกมาตั้งแต่ปี 46 ค่ะ ก็ได้มาพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะได้พัฒนาล่าสุดนี่ก็สีธรรมชาติจากภูมิปัญญาดั้งเดิมที่บรรพบุรุษเขาพาเปลือกไม้ไปย้อมแหย้อมอวน แล้วเรามาคิดค้นเอามาทำย้อมผ้า ภายหลังก็ได้รับพระราชทานลายขอของเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีนรีรัตน์ค่ะ ทางกลุ่มก็รู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากเลยค่ะ ตอนที่ได้มาก็มานั่งแกะลายด้วย มือ ว่าจะทำในรูปแบบไหนให้มัน สวยงาม และเราก็ใช้ร่างรูปแบบ ในแผ่นดาษของเรานะคะ แล้วก็เอาไปลงผืนผ้าอีกทีนึง แล้วก็มาเขียนเทียน แล้วก็ลงสี ทำให้มันสวยงามอะค่ะจนขายได้อะค่ะ ได้มาทำเป็นผ้าพันคอ แล้วก็เป็นผ้าตัดเสื้อ แล้วก็ย้อมด้วยสีธรรมชาติค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทางลูกค้าก็ จะซื้อไปก็ขายได้แล้วนะคะ ลายขอทำได้แล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ผ้าลายขอก็จะเป็นผ้าชิ้น เป็นผ้า เอาไปตัดเป็นตัวเสื้อ แล้วก็ไปตัดชุด หรือว่าเป็นผ้าป้ายผ้าพัน แล้วแต่เราจะอเนกประสงค์จะไปทำแบบไหนได้ใช้ได้ประโยชน์ค่ะ ใครที่สนใจสินค้าเราติดต่อเบอร์โทร 096-635-0182 ค่ะ Facebook ก็วรรณาจุลมูลค่ะ